บาด แดงต้องเลย โอ้ย
โอ้ ยว่าแดงงามเถอะบัดนี้
เบิ่งพี่น้องเบิ่งนะเอ้ยเอาแม่แม่แม่ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู่หูสู่คนนะครับมื้อนี้มากับยายหลานนึกเก่าพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้อง
มากินหม่ำน้อยๆของเฮาพี่น้องนี่ หม่ำยายหลอนมาอีกแล้วพี่น้องห่างหายไปโดนเนาะแม่เนาะบ่ได้กินโดนเลยพี่น้องหม่ำอ๋อ
เออแม่น
เฮ็ดใหม่ๆเลยพี่น้องเดี๋ยวสิปาดให้เบิ่ง เบิ่ง ปาดให้เบิ่งเลยพี่น้อง ปาดไปนำกันเลยนี่ ใหม่ๆเลย บาด แดงต้องเลย โอ้ย
โอ้ ยว่าแดงงามเถอะบัดนี้
เบิ่งพี่น้องเบิ่งนะเอ้ยเอาแม่แม่แม่
มามาพี่น้อง
กินได้แม่กินเลยนี่ตัวนึงนี่ปะนี่ตัวนี้ก็ปาดมาแล้วนี่นี่
โอ้ปาดซองตัวนี้
สองอันนี่คือย่างมาได้ครับเด้
ตัวนี้ย่างแล้วเลย
อย่างมาพี่น้องเอาแม่กินเลยแม่
มามาพี่น้องแซ่บๆนำกันมื้อนี้ กินหม่ำลองเบิ่งมื้อนี้ บ่ได้กินเหิงแหละ อ้าว
เจียวกัน จำเจียวบองมาเนี่ย
แซ่บคือเก่า สุดยอดคือใบอ่อนพี่น้อง คุยจะบอกค่ะ
มันจะเป็นใหม่พี่น้อง เอาแบบใหม่ๆเลย กินในดนนี่พี่น้องหม่ำเนี่ย
หอยไว้มันแห้งซะแล้วแซ่บ
อันนั้นย่าง
บอกว่าตัวนี้วะ
อันนี้คือย่างมากพี่น้อง ย่างมาแล้ว แต่ว่าผมว่าแต่ทุกคนมักบางคนก็มักย่างบางคนก็มักดิบพี่น้อง ย่างอีกแบบนึง อีกแบบนึง แซ่บคนละอย่าง เดี๋ยวผมว่ามัน ดิบๆนี่แซ่บ แล้วแต่คนมักครับ
เอา ลองพริกเจ้าของดูล่ะ พริกของปลูกมันเผ็ดอยู่บ่
ใส่พริกเข้าไป
เป็นไงเจ้าของปลูก
แซ่บของแท้พี่น้อง โอ้ บ่ได้กินโดนแล้วหม่ำ จะแนะนำให้เอาไปตากแห้งเลย ตากแห้งมันจั่งแซ่บเนาะ มันเป็น
มา มีดมาเบิ่ง
มันเป็นเลย
มันเป็นดอกพี่น้อง เขาก็แล้วใหม่ๆ อยู่
มันเฮ็ดใหม่ๆ มื้อสองมื้อแล้วกัน
หอยตากลมไว้เนาะ
เนื้อมันยังแดงอยู่ เนื้อมันยังแดงอยู่ แดง
คันมันเป็นแล้วมันแห้งเขาก็นี่บ่หาแต่ตาก โอ้ บ่หาแต่ปิ้ง มาอยู่
เอาง่ายคือมันใหม่ๆ พี่น้อง ยังบ่เป็น ว่าง่าย 3-4 มื้อจั่งซี้พอดีกิน เอาตากไว้โดนๆ มันก็ดี รสชาติมันก็สิเปรี้ยวไปเรื่อย เอาคนมักเปรี้ยวนะ
โดน โดนจนลืมคาว
มันกินเป็นเดือนเป็นปีอยู่เด้ นี่ล่ะ แซ่บ บ่ได้กินโดนละ หม่ำเนื้อ
เจ้าของจนอยากเองล่ะพี่น้อง
เป็นหม่ำบ้านๆ พี่น้อง หม่ำบ้านๆ ใหม่ๆ สดๆ เลย มีพี่น้องถามหาหลายคนอยู่ ทักเข้ามาเลยครับพี่น้องเด้อ
ประมาณนี้ครับเว้ย จุบบ่ได้เพราะมันจะ เบิ่งมาชิมมันดูล่ะ ดิบๆ ลองมันจัก
ชิมดู
มันเป็นคักเนาะ
มันเป็นคัก
ถ้ามันเป็นคักว่าคักอยู่เด้อ
มันใหม่นะ มันต้องให้มันแหมๆ เนี่ย
มันมีรสส้ม
มันต้องแหมๆ พี่น้อง มันยังใหม่อยู่
<laughs> มันพริกปานกล้วยเว้ย สุกกับดิบมาต่างกันได้บ่
เนาะ
ดิบจะบ่แซ่บกว่า
มันเป็นคักปานใด มันเป็นแซ่บคัก บางคนมักส้ม มันแซ่บ
ให้มันเที่ยงแห้งแม่จังบิ จังบายค่ะ
มันก็แหมเนาะ มันแหมอยู่เนาะ
ก็คนเอาเนาะ
ตากข้าวเดียว
เฮ็ดเรื่องใหม่
ซ้ำว่าตากปุ๊บมากินปั๊บเลย นี่ ฉีกเลย
เบิดข้าวปั้นหนึ่งล่ะ
แซ่บกว่านะพี่น้อง หม่ำ ตอนนี้มีหม่ำเนื้อ หม่ำเนื้อแล้วก็ส้มเนื้อ ส้มหมู ไส้กรอกอีสานพี่น้อง ไส้กรอกหมู ไส้กรอกเนื้อเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจก็ทักเข้ามานะครับ ก็เริ่มเฮ็ดแล้วพี่น้อง มีคนถามหลายหลายหม่ำนี่ล่ะ บ่ได้เฮ็ดจักเทื่อ ห่างไปโดนแล้ว นี่เฮ็ดใหม่ๆ เลยพี่น้อง ใครสนใจก็ทักเข้ามานะครับ หรือว่าทักแชทนะพี่น้อง โอ้ เผ็ดบัดนี้ อิ่มเลยบัดนี้ ส้มก็ยังๆ พี่น้อง มีเรื่อย เฮ็ดมื้อต่อมื้อครับพี่น้อง สั่งมาก็เฮ็ด เฮ็ดครับ ส้มเนื้อ ส้มหมู เผ็ด ยังมีไหม นี่พี่น้อง สนใจก็ทักมา
กินผู้เดียวหมด
เอา คลิปนี้เอาซ้ำหน่อยเนาะ อิ่ม <laughs> เผ็ดพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ แล้วก็ขอบคุณทุกการสนับสนุนที่เข้ามาซัพพอร์ตพี่น้อง ทั้งส้มเนื้อส้มหมูนะครับ แล้วก็ผู้ใดสนใจหม่ำเนื้อยายหลอนก็ทักเข้ามา หม่ำเนื้อไส้กรอกหมู ไส้กรอกหมู ไส้กรอกเนื้อนะครับ ทักแชทมาได้พี่น้องเด้อ เอามื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย เดี๋ยวพ้อคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ